อยู่วัดนี้ก็มี ซึ่งเป็นอาคันตุกะ ขึ้นมาอาศัยอยู่ก็มีก็ร่วมแต่เป็นนักบวช ซึ่งเราพยายามหาความสงบด้วยกันทั้งนั้น ความสงบที่แท้จริงนั้น พวกเราทั้งหลายจงเข้าใจ ไอ้ความสงบอย่างแท้จริง นั้นพระพุทธองค์ตรัสว่า ไม่ได้ไปอยู่ห่างไกลจากพวกเรา มันอยู่กับพวกเรา แต่พวกเราทั้งหลายมันก็มองข้ามไปข้ามมาอยู่เสมอ ต่างคนก็ต่างมีอุบายที่จะหาความสงบ นั่นเอง แต่แล้วก็ยังมีความฟุ้งซ่านรำคาญไม่ถนัดใจ อยู่ ก็ยังไม่พอใจ ยังไม่ได้รับความพอใจในการปฏิบัติ ของตนเอง คือยังไม่ถึง เป้าหมาย ที่พวกเราจะต้อง ปฏิบัตินั่นแหละ เปรียบตัวหนึ่งว่าเราเดินทางออกจากบ้านเรา มันก็เล่ร่อนไปสารพัดแห่ง แต่ก็ เหมือนกับคนที่เดินออกจากบ้าน ไม่มีความที่สบาย แม้จะไปรถจะไปเรือจะไปที่ไหนอะไรก็ตามที แต่ยังมันก็ยังไม่ถึงบ้านเรา เมื่อเรายังไม่ถึงบ้านเรานั้นก็เรียกว่า ก็ยังไม่สบาย ก็ยังมีภาระผูกพันอยู่เสมอ นี่เรียกว่าเดินยังไม่ถึงบ้านเรา ไม่ถึงจุดหมายปลายทางก็เร่ร่อน ไปในทิศต่างๆเรียกว่าแสวงหาโมกขธรรม ยกตัวอย่างเช่นพระภิกษุสามเณรเหล่านี้ เป็นตัวอย่างใครก็ต้องการความสงบหาความสงบนั้นตลอดพวกท่านทั้งหลาย ถึงผมก็เหมือนกันอย่างนั้น ไม่เป็นที่พอใจไปที่ไหนก็ยังไม่เป็นที่พอใจ เข้าไปในป่านี้ก็ดีไปกราบอาจารย์นั้นก็ดีไปฟังธรรมใครก็ดี ก็ยังไม่ได้รับความพอใจ อันนี้มันเป็นเพราะอะไร นี่ให้เราเข้าใจ หาความสงบ ไปอยู่ในที่สงบไม่อยากจะให้มันมีเสียง ไม่อยากให้มีรูปไม่อยากให้มีกลิ่นไม่อยากจะให้มีรสอยู่เงียบๆอย่างนี้ นึกว่ามันจะสบาย นี่ว่าความสงบมันอยู่ตรงนั้น ที่ความเป็นจริงนั้นเราไปอยู่เงียบๆไม่มีอะไรนั้น มันจะรู้สึกอะไรไหม มันจะรู้สึกอะไรไหม ลองคิดดูสิ ตาของเรานั้นน่ะถ้าไม่เห็นรูป มันจะเป็นยังไงไหม หูเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ยินเสียงมันจะเป็นยังไงไหม จมูกนี่ถ้าไม่มีกลิ่นมันจะเป็นยังไงไหม ลิ้นเราไม่รู้จักรสมันจะเป็นยังไงไหม ร่างกาย ไม่ กระทบโผฏฐัพพะ ที่ถูกต้องอะไรมันจะเป็นอะไรยังไงไหม ดูสิ ดูใกล้ๆเรานี่แหละ ถ้ามันเป็นเช่นนั้นน่ะมันก็เป็นเพราะคนตาบอดเลย คนหูหนวกนะ คนจมูกขาดเลย ลิ้นหลุดไปใช่ กายไม่รับรู้อะไรเป็นอัมพาตไปเลย อันนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม นี่แต่ใครก็ต้องการอยากจะคิดอย่างนั้น อยากจะไปอยู่ที่ว่าอะไรมันไม่มีอะไรวุ่นวาย อย่างนั้น ไอ้ความคิดอย่างนั้นเคยคิดมา เคยคิดมา ในสมัยผมน่ะเป็นพระ ปฏิบัติใหม่ๆอ่ะ แต่นั่งสมาธิตรงไหนอ่ะเสียงมันก็มันไม่สงบเลยนะ ก็คิดผ่านไปผ่านมาเสมอว่าจะทำไงเนาะ นะ มันไม่สงบ ก็ต้องหาที่พึ่งมา ปั่นที่พึ่งกลมๆจะอุดเข้าไปในหูนั่นแหละ ไม่ได้ยินอะไร มีแต่เสียงอื้อนั่นนะ นึกว่ามันจะดีนะ นึกว่ามันจะสงบนะ เปล่า ไม่ใช่มันเป็นที่หูอีกแล้วมีความปรุงแต่ง อยากจะนั่งให้มันสงบสงบ ลานวัด ก็ไม่อยากจะไปกวาดมัน อะไรก็ไม่อยากจะทำมันอยากอยู่เฉยๆให้หาความสงบ อย่างนี้ ครูบาอาจารย์ ช่วยจิตวัด ที่เราอาศัย อยู่ ก็ไม่ใช่จะเอาใจใส่เหมือนกัน ก็เพราะว่าเห็นว่า มันเป็นงานภายนอกไป ผมเคยยกให้ฟังบ่อยๆเช่นว่าอาจารย์ชิโมน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ผมแกมีศรัทธามากที่สุด ตั้งใจมาปฏิบัติละวาง หาความสงบผมก็สอนให้ละให้วาง ท่านก็เข้าใจเหมือนกันว่าละวางทั้งหมดละมันจะดี ให้ความเป็นจริงนั้นท่านก็มาอยู่ด้วยไม่ต้องอยากจะทำอะไร แม่หลังคากติลมมันพัดออกไปตกไปข้างหนึ่งอีกหนึ่ง ท่านก็เชื่อ ท่านว่าอันนี้มันของภายนอกนะ ไม่เอาใจใส่ นี่ แดดฝนมาทางโน้นท่านก็พลิกมาทางนี้ ท่านว่าไม่ใช่เรื่องของท่านเรื่องของท่านมันเรื่องจิตมันสงบเนี่ย เรื่องหลังคามันรั่วไม่ใช่เรื่องของท่าน มันขัดข้องวุ่นวายมันเป็นภาระเนี่ย อันนี้คือความพูดถึงความเห็นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น อีกวันหนึ่งผมก็เดิน เดินไป พบหลังคามันตกลง ผมก็ถามว่านี่กติของใคร ว่าของท่านอาจารย์ที่นวล แปลกนะก็เลยได้พูดกันอธิบายอะไรต่ออะไรกัน หลายอย่างเสนาสนะวัดนะที่เราอยู่นั่นนะ คนเรามันต้องมีที่อยู่ที่อยู่เป็นยังไงก็ต้องดูมันนะ ไม่ใช่ว่าเราหาเอาอะไร การปล่อยวางไม่ใช่มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเราปล่อย เราทิ้งอันนั้นมันลักษณะที่คนที่ประมาทไม่รู้เรื่องอยากจะรู้ว่าฝนตกมาเอาสิต้องพลิกไปอยู่โน่นเอง ทำไมไปอยู่โน่น แดดออกมาต้องพลิกไปข้างโน้นอยู่แล้ว ทำไมเป็นงั้นล่ะ ถ้ามันไม่ปล่อยมันไม่วางอย่างนี้ ผมประเทศมีความกันใหญ่นะ ท่านก็เข้าใจเรา หลวงพ่อบางทีเทศให้เรายึดมั่น บางทีเทศให้เราปล่อยวาง ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรยังไงนะ ตลอดถึงหลังคากติมันตกลงไป เราก็ปล่อยก็วางขนาดนี้ท่านก็ยังว่าไม่ถูกอีก แต่ท่านก็เทศว่าไม่ให้ยึด ไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันจึงจะถูก ดูที่คนแบบเห็นไหม นี่มันเป็นอย่างนี้ ในการปฏิบัติมันโง่อย่างนี้ ตาเรามันมีรูปไหม ถ้าไม่อาศัยรูปข้างนอกตาเรามีรูปไหมรูปมีในตาไหม หูเรานี่มีเสียงไหม ถ้าเสียงข้างนอกไม่มากระทบแล้วมันจะมีเสียงไหม จมูกเรามันจะมีกลิ่นไหม ถ้าไม่อาศัยกลิ่นข้างนอก ตัวมันจะมีกลิ่นอะไรไหม ลิ้นเนี่ยมันจะมีรสไหม เฉพาะลิ้นน่ะมันจะมีรสไหม มันต้องอาศัยรสภายนอกมากระทบมันจึงมีรสอย่างนั้น ตายหมดนะ อายตนะตาย ตาหูจมูกลิ้นกายตายหมด ก็เลยเป็นคนที่แบบ ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นรู้เรื่องเหตุมันอยู่ตรงไหนนะ เรามองดูที่เรียกว่าพระ ท่าน บอกว่าธรรมมันเกิดเพราะเหตุ ถ้าหูเราไม่มีแล้วมันจะมีโอกาสจะได้ยินเสียงไหม ตาเราไม่มีมันจะมีเหตุที่จะเห็นรูปไหม ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันคือเหตุ พระท่านบอกว่าธรรมมันเกิดเพราะเหตุเมื่อจะดับไปก็เหตุนี่มันดับก่อนผลมันจึงดับเมื่อผลมันจะมีนี่ก็เหตุนี่มันมีก่อน แล้วก็ผลมันจึงตามขึ้นมามันมีที่เหตุผลมันอยู่ตรงนี้ ถ้าหากว่าเราเข้าใจว่าไอ้ความสงบนั้นอยู่อย่างนั้นมันจะมีปัญญาไหม มันจะมีเหตุมีผลไหม สำหรับที่เราจะต้องปฏิบัติหาความสงบมันจะมีอะไรไหมไปอยู่สถานที่ว่าไอ้ถ้าเราไปให้โทษเสียงไปนั่งที่ไหนมีเสียง ก็ไม่สบายใจนะ ซึ่งที่นี่ไม่ดี นี่ ที่ไหนมีรูปก็เรียกที่นี่ไม่ดี ไม่สงบอะไรที่ไหนตรงนี้ อย่างนั้นก็เป็นคนอายตนะหายหมดตาบอดหูหนวกหมด อย่างนั้นผมทดลองดูอย่างนั้นก็คิดไปมันก็แปลกเหมือนกัน มันไม่สบายเพราะตาหูจมูกลิ้นกายจิตนี่แหละ หรือว่าเราจะเป็นคนมีจักษุบอดนะดี ไม่เห็นอะไรดี มันก็หมดกิเลสที่ตรงเด็กจักษุมันบอดใช่ไหมไม่เห็นรูป หรือหากว่าหูมันหนักมันตึง มันก็หมดกิเลสที่ตรงนั้นนะมั้ย ลองดูที่ ไม่ใช่ทั้งนั้นแหละ ที่นั่นคนตาบอดก็สำเร็จอรหันต์เนี่ย คนหูหนวกก็สำเร็จหมดแล้วตาบอดหูหนวกเป็นหมด ถ้าหากว่ากิเลสมันเกิดขึ้นตรงนั้นอันนั่นคือเหตุมัน เหตุ อะไรมันเกิดจากเหตุตรงนั้น เราจงจับตรงนี้เหตุมันเกิดตรงนี้เราพิจารณาจากเหตุนี้ ไอ้ความเป็นจริงอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่มันเป็นของที่ ให้เรารู้เรื่องตามความจริงให้เกิดปัญญา เราไม่รู้เรื่อง มิฉะนั้นเราจะตัดปฏิเสธเลยว่าไม่อยากจะเห็นรูป ไม่อยากจะเห็นรูปไม่อยากจะฟังเสียงไม่อยากจะอะไรทั้งหมด ว่ามันวุ่นวายที่ตรงนั้น เราไปตัดเหตุมันออกเสียแล้วเราจะเอาอะไรมาพิจารณาล่ะ ลองสิ อะไรจะเป็นเหตุนะ อะไรจะเป็นเบื้องต้นทางกลางเบื้องปลายมันจะมีไหม เนี่ย อันนี้คือความคิดผิดของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงให้สังรวมการสังรวมนี่ละมันเป็นศีล ศีลสังวรตาหูจมูกลิ้นจะเป็นศีล เป็นสมาธิเป็นปัญญา อยู่ในที่อันเดียวกันนี้ ศีลอยู่ที่ไหนปัญญาอยู่ที่นั่นปัญญาอยู่ที่ไหนศีลอยู่ที่นั่น สมาธิอยู่ที่ไหนศีลก็อยู่ที่นั่นศีลอยู่ที่ไหนสมาธิก็อยู่ที่นั่น มันเป็นอย่างนั้น ก็เหมือนกันก็เรียกว่ามือทั้งสองเรา มือซ้ายก็ดีมือขวาก็ดี เราจะล้างมือเอามือต่อมือล้างกัน เช็ดกันถูกันรักษากัน มันก็สะอาด เหมือนล้างมือด้วยมือ เหมือนเราล้างเท้าด้วยเท้าของเรา ตรงนั้นมันก็สะอาด เอามือนั่นแหละ ก็ศีลก็ดีก็ปัญญาก็ดี เหมือนเอามือ ต่อมือล้างกัน ขูดกันสีกันเอาเท้าต่อเท้าล้างกันสีกัน มันก็ให้สะอาดได้ เรานี่ก็เหมือนกันฉันนั้นเราคิดดูสิ คิดประวัติที่เรียกว่าพระอะไร นะพระสารีบุตร ท่านไปพบพระ ด้วยตาของท่าน เห็นเดินไป เห็นท่านเดินไปบิณฑบาต พระอริยสาวกเดินบิณฑบาต ท่านก็มองเห็น เมื่อมองเห็นก็เกิดความรู้สึกกันแม่พระองค์เนี้ย แปลกเหลือเกินเนี่ย เดินไม่ช้าไม่เร็ว กลีบจีวรสีจีวรของท่านก็ไม่ฉูดฉาด เรียบเรียบเดินไป ก็ไม่มองหน้ามองหลังชำเลืองไปทั้งบอนทั้งรวง เกิดแปลกขึ้นในใจเลยอันนั้นเป็นเหตุแก่ผู้ที่มีปัญญา ท่านพระสารีบุตรสงสัยก็ตรงเข้าไป กราบเรียนถามท่านอยากจะรู้ว่าใครมาจากไหนอะไรที่ไหนอย่างนี้ ท่านก็เลยกราบว่า ท่านเป็นใคร ฉันเป็นสมณะ ใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่าน ท่านก็ว่าพระโคโดม เป็นครูเป็นอาจารย์ของท่าน พระโคโดมนั้นท่านสอนท่าน ว่าอย่างไร พระอริยะบุคคลเนาะ ท่านสอนมาทำมันเกิดเพราะเหตุนะ เมื่อมันจะหลับก็เหตุมันดับไปก่อนผลก็จึงดับไปด้วย นี่คือพระสารีบุตรนิมนต์ให้ท่านเทศน์ให้ฟัง ท่านก็พูดที่ว่าทำตัวด้วย ฉันจะอธิบายธรรมะอย่างกว้างขวางนี่ท่านฟังไม่ได้ จะอธิบายพอสังเกตเท่านั้น ท่านยกเหตุผลขึ้นมาทำเกิดเพราะเหตุ เหตุเกิดก่อนผลจึงเกิด เมื่อผลมันจะดับไปเหตุมันดับก่อนเท่านั้น พระสารีบุตรพอแล้ว ผมฟังธรรม ได้ฟังธรรมก็สังเกตแต่นั้นไม่ต้องพิสดารเท่านั้น อันนี้เรียกว่ามันเป็นเหตุเพราะว่า ในเวลานั้นท่านพระสารีบุตรท่านมีตา และก็มีหู และมีจมูก มีลิ้น มีกาย อายตนะของท่านครบอยู่ ถ้าหากว่าท่าน อายตนะหมดเลยไม่มี มันจะมีเหตุไหม ปัญญาท่านจะเกิดไหม ท่านจะรู้อะไรต่ออะไรไหม นะ เนี่ย และพวกเราทั้งหลายกลัวมันจะกระทบ นะหรือชอบให้มันกระทบแต่ไม่ได้มีปัญญาให้มันกระทบเรื่อยๆไปหูตาหูจมูกลิ้นกายจิตได้เพลินเลยก็ได้ ดูอันเดียวกันนั่นแหละให้มันรู้จักแล้วก็ต้องปฏิบัติคนสอนง่ายก็ให้รู้จักคนสอนยากก็ให้รู้จัก ให้รู้จักทั้งหมดเพื่ออะไร เพื่อเราจะรู้ความจริง